แนวโน้มตลาดหุ้นไทยในช่วงบ่ายนี้จะมีโอกาสฟื้นขึ้นมายืนอยู่ในแดนบวกไหมนะคะ พูดคุยทิศทางหุ้นไทยบ่ายนี้ค่ะ กับทางด้านของผู้อำนวยการฝ่าย Wealth Management นะคะ จากบล. OSK ค่ะ อยู่ในสายกับคุณอภิสิทธิ์ ลิมศุภนาถค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แนวโน้มตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้มีโอกาสจะแกว่งตัวขึ้นมายืนในแดนบวกได้ไหมคะ
บ่ายนี้นะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยผมคิดว่า sentiment ช่วงเช้าเนี่ยเหมือนกับตลาดเนี่ยกำลังรอทิศทางอยู่มากกว่า แล้วก็
ค่ะ
โดยประเด็นไฮไลท์หลักๆที่ผมเชื่อว่าทั้งตลาดหุ้นบ้านเราหรือแม้กระทั่งตลาดหุ้นทางโซนยุโรปเองเนี่ยกำลังรอคอยอยู่เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ ประชุม Euro Summit
ค่ะ
ที่จะน่าจะรู้อะไรคร่าวๆหรือเพิ่มเติมเนี่ยก็คือในคืนนี้ฉะนั้นผมคิดว่าโดยมองกลับมาแล้วผมคิดว่าตลาดหุ้นทางยุโรปเองเนี่ยที่จะเปิดภาคบ่ายเนี่ยอาจจะเปิดมาทรงๆนิดนึงก่อนแต่ว่าในช่วงใกล้ๆปิดตลาดบ้านเราคิดว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยจะมีการคาดหวังว่าทาง Euro Summit เนี่ยจะมีการออกอะไรบางอย่างที่ช่วยเหลือการให้ความช่วยเหลือแก่กรีซนะครับซึ่งตรงนี้เราก็คิดว่าตลาดหุ้นบ้านเราช่วงบ่ายน่าจะเริ่มยืนๆแถวๆนี้อาจจะแกว่งนิดหน่อยแต่ถามว่าในช่วงของการปิดเนี่ยก็คงจะลุ้นขึ้นไปปิดบวกได้บ้างแล้วก็อาจจะมองแนวต้านหลักๆของตลาดช่วงบ่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,314 จุดนะครับก็คือไฮที่เคยทำไว้ที่ประมาณช่วงวันที่
ค่ะ
9 ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะถ้าหากว่าสามารถไปทดสอบไฮเดิมได้แนวโน้มในช่วงสัปดาห์หน้านี่น่าจะวิ่งขึ้นไปต่อได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ยังดูว่าทิศทางของตลาดเนี่ยถ้าเราดูทิศทางนะครับดูแนวโน้มแล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเป็น sideway up ได้ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะกรอบของดัชนีที่มีโอกาสจะเป็น sideway up ในช่วงนี้แนะนำกลยุทธ์นักลงทุนยังไงดีคะ
แนะนำกลยุทธ์นะครับตอนนี้เนี่ยก็คงต้องบอกว่าตลาดหุ้นบ้านเราก็ต้องยอมรับว่าหุ้นบางกลุ่มเนี่ยขึ้นมาก็เยอะเหมือนกันนะครับบางกลุ่มก็อาจจะ laggard กว่าตลาดฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็คือถ้ามองก็คือถามว่าหุ้นบางตัวซื้อได้ไหมตอนมีการปรับฐานลงมาคิดว่าพอได้นะครับแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
selective คือเป็นลักษณะของการเลือกเล่นเป็นรายตัวมากกว่ามันไม่ใช่ว่าโอเคเฮ้ยปาเป้าหุ้นทุกตัวแล้วเล่นได้หมดเลยมันจะไม่ใช่แบบนั้น
ค่ะหุ้นที่ laggard และดูเหมือนว่ามีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปในมุมของบล. OSK มีเด่นๆแนะนำไหมคะ
ในตอนนี้นะครับที่ดูเนี่ยก็จะมีในกลุ่มของ กลุ่มพลังงานนะครับซึ่งเรามองว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยมันมีโอกาสที่น่าจะมีการปรับตัวกลับขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราย้อนไปดูนะครับการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันในช่วงของไตรมาส 3ที่ผ่านมานะครับเห็นว่า
ค่ะ
ราคาน้ำมันในช่วงของไตรมาส 3เนี่ยถ้าเราไปดูตั้งแต่ตอนสิ้นเดือนของ มิถุนายนนะครับอยู่ที่ประมาณ97เหรียญในตัวของเบรนท์นะครับแล้วก็มาจนถึงประมาณช่วงสิ้นเดือน 9 ก็คือเดือนกันยาเนี่ยราคาน้ำมันมันขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ112เหรียญซึ่งถ้าถามว่าผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยถ้าจะมีการ follow up ตรงการเคลื่อนไหวของราคาที่มีการวิ่งกลับขึ้นมาตรงนี้ในช่วงของการลุ้นผลประกอบการกลางเดือนหน้าเนี่ยผมคิดว่าก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่ากลุ่มที่ laggard มาตลอดเลยอย่างกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะมีการ pick up กลับขึ้นมา
ค่ะตัวไหนเด่นๆบ้างคะในกลุ่มนี้ ที่คิดดู
จริงๆถ้ามองก็คงต้องมองตัวใหญ่ๆครับตัวหลักๆจริงๆอย่างเคสปตท.เองมองอยู่ไหมก็ยังมองอยู่นะครับหรือแม้กระทั่งอย่างบางกลุ่มอย่างพวกโรงกลั่นอย่างนี้เราก็ยังมองเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ดูเหมือนว่าหุ้นกลุ่มนี้ค่อนข้างจะระกัดในตลาดมาพักหนึ่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับโอ้นานมากครับ
โอกาสที่จะขึ้นในช่วงไตรมาสที่ 3 ก็มีอยู่นะคะทีนี้กลุ่มสื่อสารล่ะคะดูเหมือนว่าตอนนี้ความวุ่นวายในเรื่องของการประมูล 3G ยังคงมีประเด็นมาเรื่อยๆเลยแนะนำนักลงทุนที่ถือหุ้นกลุ่มนี้อยู่นิดนึงค่ะ
สำหรับนักลงทุนกลุ่มนี้นะครับผมคิดว่าจริงๆอยากจะให้นักลงทุนย้อนกลับไปศึกษาได้ตอนช่วงต้นปีเลยนะครับว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยในปีนี้เนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยเราต้องยอมรับว่ากลุ่ม ICT เนี่ยใช้สตอรี่นี้เนี่ยไต่ระดับขึ้นมาตลอดเลย
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่ากลุ่ม ICT เนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงณวันนี้เนี่ยขึ้นมาประมาณ 50% ครับ
อืม
ฉะนั้นถ้าถามว่าเรื่องนี้รับข่าวไปแล้วไหมผมก็คิดว่ารับข่าวไปแล้วในระดับหนึ่งแต่ถามว่าในกรณีความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากที่อาจจะมีการไปยื่นว่าเอ้ยเคสนี้เข้าพรบฮั้วประมูลหรือเปล่าเคสนี้มีความไม่โปร่งใสไหมหรือว่ามีเกณฑ์กติกาอะไรที่มันต่ำกว่าในหลักการบางอย่างของ e-auction หรือเปล่าแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าคงจะมีแล้วก็ยังไม่ได้ไม่นิ่งง่ายนักนะครับผมคิดว่าตรงนี้เป็นประเด็นที่คิดว่าจะทำให้ราคาหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างจะแกว่งตัวผันผวนมากฉะนั้นคือจังหวะของหุ้นกลุ่มนี้นี่ผมเชื่อว่าเวลามีข่าวดีนะครับอย่างเช่นว่าศาลไม่รับหรือไม่รับเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยหุ้นก็จะมีการ
ค่ะ
rebound ขึ้นมาแต่พอมีเคสว่าใครไปยื่นเพิ่มเติมหรือมีการเอาบางเรื่องกลับมาพิจารณาใหม่ปุ๊บเคสแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยแกว่งขึ้นแกว่งลงแล้วก็สวิงกรอบค่อนข้างผันผวนมาก
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นตามกรอบไปนะคะหรือว่าใครที่รับความผันผวนไม่ได้ก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะเดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณอภิสิทธิ์ ลิมศุภนาคนะคะผู้อำนวยการฝ่าย Wealth Management นะคะจากบล. OSK ค่ะแนะนำหุ้นที่แรกกัดตลาดมาตลอดเลยนั่นก็คือหุ้นในกลุ่มของพลังงานและก็โรงกลั่นนั่นเองนะคะที่ช่วงที่ผ่านมาหุ้นกลุ่มนี้ไม่ค่อยขึ้นแต่ว่าช่วงนี้เริ่มที่จะเห็นขยับขึ้นแล้วอย่างที่มีการคาดการณ์กันไว้นะคะว่าแนวโน้มราคาน้ำมันเริ่มขึ้นก็ทำให้ได้รับอานิสงส์จากการ มาร์กกำไรเพิ่มเข้าไปอย่างปตท.ราคาก็เริ่มขยับแล้วนะคะ